สวัสดีครับ พี่น้องสู้ขุสุคน พบกับผมครับมื้อนี้บ่าวปืนดำอีสานหน้าปง ผ้าแซ่บ channel ครับ มื้อนี้บ่าวปืนดำกับสาวต๋อยมาอีกคือเก่าครับมื้อนี้ สิพาพี่พาน้องนะครับ มากิน ย่างใส่อ่อนนะครับเนาะ กับซี่โครงหมูสามชั้นนะครับมื้อนี้ ใส่สามอย่างเลยครับ เป็นเมนูหมูครับมื้อนี้ เมื่อวานนี้พาสาวต๋อย ลงทะเลครับมื้อนี้ พี่น้องใส่อ่อนน้ำหอมครับย่าง ใหม่ๆ กับแจ่วมีสองสูตรครับมื้อนี้
น้ำจิ้มน้ำจิ้มอิหยังแจ่วหยังนี่
แจ่วหยังสาวต๋อยบอกกันเพิ่นเลย
แจ่วน้ำจิ้มซีฟูดค่ะตัวนี้
จิ้มซีฟู้ดเนาะ
ค่ะ
แล้วมีแจ่วหยังอีก แจ่วขมเนาะ
ตัวนี้แจ่วขมนะคะผู้ใด
เป็นแจ่วขมครับ ของบ่าวปืนดำครับบ่าวปืนดำมาเอาขมๆนะครับมื้อนี้ ผักกับผักแกล้มก็ได้มี ยอดมะระขี้นกครับ แล้วก็มี ผักสลัด ผักกระถินครับ โอ้หลายอย่างอยู่ครับมื้อนี้ผักกับผักแกล้มมาครับมาแซ่บๆน้ำบ่าวปืนดำกับสาวต๋อยนะครับเด้อ ครับติ๊บข้าวนี่ครับผมติ๊บใหญ่ มาครับมาแซ่บๆนำกันครับเดี๋ยวลงมือก่อนบัดนี้ ตัดเอาเนาะ กรรไกรตัดเอาพี่น้อง ย่างใส่หอมๆพี่น้อง สาวต๋อยลงมือย่างเองเลยครับเฮ็ดน้ำจิ้มเองเลยมื้อนี้ กินฝีมือสาวต๋อยมื้อนี้ครับพี่น้องเอ้ย ตัดก่อน เอาลงมือไหมเจ้า
ตัวนี้นำ
เอาเลยเอาเลยเดี๋ยวค่อยตัดให้
เอาก่อนบ่
เออเอาก่อนโลด <laughs> จัดจัดจัด พี่ให้น้องเพิ่น เอาก่อนเลย
มาเด้อพี่น้องเด้อแซ่บๆเด้อค่ะ
สาวต๋อยเพิ่น ล่ำก่อน <laughs>
อ๋อน้ำจิ้มแซ่บอยู่
แซ่บอยู่บ่
อืม
กินเองแซ่บเองเนาะ <laughs> ใส่อ่อนๆพี่น้องเอ้ยใส่หมู
อืม
สาวต๋อยลงมือย่างเองมื้อนี้เฮ็ดเปิ้นๆคือเก่าอีกครับมื้อนี้สาวต๋อย ผู้งามคือเก่าเนาะครับมื้อนี้
พากินแต่ยามกลางคืนเว้ย
<laughs> เอาแล้วเดินสายกลางคืนครับมื้อนี้ ออกหากินกลางคืน เอาบัดนี้ลงมือแล้วบัดนี้ ต่อให้แล้วได้บ่งั้น เอาบ่เข้า เดี๋ยวยกเข้าให้สาวต๋อยก่อน
จบมานะ บ่ปั่นใหญ่หลาย
อืม เบิดนี้พา น้องไปเล่นวัด <laughs> มาบ่ได้ไปซิมแจ่วนี่ก่อนครับหลายคนบ่
หลายโพด อืม
แจ่วขมๆพี่น้อง อืมแซ่บคักขนาดพี่น้อง มาครับมา แซ่บน้ำบาปูนางกับสาวต๋อยนะครับ ย่างใส่หมูมื้อนี้กับซี่โครง
สามชั้นก็มีเนาะ
ย่างหมูสามชั้นก็มี ใส่ผักกระถินครับมื้อนี้ผักกับผักแกงมา อืมพี่น้อง ย่างหมูสามชั้น อืม อืม
แซ่บบ่ตัวนี้
ย่างหมูแซ่บเลย คือบ่
อืม ขมจังหน่อยเนาะ
แบบขม แบบขมกับแบบเปรี้ยวนะครับ น้ำจิ้มซีฟู้ดกับน้ำจิ้ม บีขมๆครับพี่น้อง ก็บ่าวปืนดำมักตัวนี้นะตัว
มาเด้อพี่น้องเด้อแซ่บอยู่เด้
อืม ขมดีครับ อืมแตงก็มีครับ
ซี่โครงหมูก็มีบ่
ซี่โครงหมูก็มี อืม จำจุมึงเลยเนาะ
ตัวขมก็แซ่บเนาะ
จำจุมึงเลยวะ
อืม
มันขมอ่ะ ตัวเป็นตัวเปรี้ยวเปรี้ยวก็แซ่บครับ ก็แซ่บเพื่อน อืม พาสาวต๋อยลงทะเลสองมือแล้ว มื้อนี้พาขึ้นโคกครับพี่น้อง <laughs>
ลมเย็นได้มื้อนี้
ร่มหนาวมากเลยพี่น้อง เย็นดีขนาดเลย เย็นกำลังดีครับตอนซ้ำนี่ เนาะ
อืม
ฝน ก็ตกตกอยู่ครับผมเว้นนั่น ยามมื้อแลงค่ำๆ คันตกบ่แห้งพี่น้องโอ้ หมูแล่นได้ล่ะ <laughs> เนื้อสามชั้น
มันบ่ตายบ่
หมูตาย <laughs> อืม เอาหั่นนี่ลงมือบัด เนี่ยสามชั้น อืม กับแจ่วขมก็แซ่บ แจ่วเปรี้ยวก็แซ่บ อืม ลืมจกเขาเลย <laughs> อะไรบ่ครับ
พอแล้วเขา
ยอดมะระขี้นกกำลังเกิด อยู่เรือนยาย ในบ้านเนาะ กินกับซอยแน่เนาะก้อยวะ ก้อยขมๆ หมากมันแก่แล้วพี่น้อง ผมลำดีขนาดเลย อืมเปลี่ยนท่านั่งไหมบัด ต่อไป <laughs> ก็สิส่งก็สิเศร้าตื่นกล้องแล้วพี่น้อง
ใครอยู่ต้องเสมอล่ะ
ยังอยู่เด้ ใส่หมูพี่
กินน้ำกัน
อืม
สดแจ่วว่ะ
อร่อย อยากพักขนาด
มันอุ่นบ่ได้ แจ่วมันอุ่นบ่ได้สดกิน
<laughs> อุ่นบ่ได้เดียว <laughs> จำจุหมูมัน <laughs> ข้าวผมก็แซ่บ ข้าวเปรี้ยวก็แซ่บ ลมเย็นดีๆพี่น้อง ลมหนาวมาหรอ มันสามารถมองตก
อืมนั่นก็เนาะ
หึนั่นมันบอก
อืม มันได้ตัดเนี่ย
ผู้หนึ่งถนัดข้างซ้ายพี่น้อง <laughs> สาวต๋อยถนัดข้างซ้าย มาปืนดำถนัดข้างขวาไข่อยู่ครับพี่น้อง <laughs> ยังบ่กีดกัน
พอดีกินนำกันได้
อืม หนึ่งซ้ายผู้หนึ่งขวาพี่น้องเอ้ย มาพี่น้องมาโอ้ยแซ่บขนาดย่างใส่อ่อน แจ่วขมๆแจ่วเปรี้ยวก็มี เป็นเมนูกับแกล้มอย่างดีเลยครับพี่น้อง เนาะแม่นบ่ เมนูกับแกล้มพี่น้อง ย่างใส่อ่อน อืม เออเปรี้ยวก็แซ่บ อืม แซ่บจนบ่เว้าหยังเลยบัดนี้
แซ่บ <laughs>
<laughs>
ย่างยากเดะ ต้องเฮ็ดไฟอ่อนอ่อนใจเย็นเย็นแหน่
เวลาย่างย่างยากนี่พี่น้อง คันไฟแรงหลายนี่ก็ดำเข้าเลยครับ
เดี๋ยวเอา แหนนะ
คือส่งสิอยู่แล้วบัดนี้ อิ่มแล้วบัดนี้ ส่งสิอยู่แล้วครับพี่น้อง <laughs> ซี่โครงครับ ซี่โครงหมู
แหนแล้วบ่ แหน
อืมงานหมดแล้ว อืม
ยังอีกอ่ะ
หืม ยังอีกบ่
อืม
เอา
เอาเบิดโลด
เอาให้หมดแบบ ยุ่งมากเลย เอาละครับพี่น้องเบิดแล้วครับพี่น้องย่างใส่อ่อนกับซี่โครงหมูนะครับน้องมื้อนี้กับเนื้อสามชั้น ผ้าสาวต่อยกินหมูครับมื้อนี้ สองมื้อแรกผ้าลงทะเลนะครับเนาะ เอาละครับบ่าวปืนดำก็ ฝากนะครับเนาะพี่น้องสู้หูสู้คนนะครับเนาะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์หรือกด subscribe ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวปืนดำกับสาวต่อยทำคลิปใหม่ๆนี้นะครับเด้อ ไปครับบ่าวปืนดำก็ ขอขอบคุณพี่น้องสู้ขู่สู้คนนะครับเนาะ ที่ให้เกียรติเข้ามาติดตามรับชมช่องอีสานหน้าปงผ้าแสบ channel ครับ เอาครับสาวต่อยมีหยังฝากบ่
กะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้แหน่เด้อค่ะเด้อ
เอาครับผมสาวต่อยก็ฝากแล้วไปครับบ่าวปืนดำกับสาวต่อยก็ขอลาไปก่อนนะครับเนาะเอาไว้พบพ้อกันคลิปใหม่ครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ